โอ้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  อัดยังเนี่ย อัดแล้วนี่หว่า สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้ว หายไปนานอีกแล้ว เนื่องจากไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ล็อกอินไม่ค่อยครบด้วยแหละ วันนี้ก็จะเปิดแสงมืด แต่ว่า คือล็อกอินไม่ครบอะนะ <laughs> ก็เลยต้องเปิดไปก่อน เดี๋ยวมันจะนานเกินไป เหลืออีกสามวัน เอาเป็นคลิปหน้า คลิปถัดไปอะแหละ แล้วค่อยเปิดแสงมืด รอบ อ่า วันนี้ได้ห้าดาวแน่ๆ ห้าดาวเปิดจากสกอร์ด้วย ไม่ได้ห้าดาวจากการฟิลนะ คงรู้อยู่แล้วแหละว่า ได้มาจาก <laughs> เพราะวิธีการที่จะได้ห้าดาวที่จะเปิดจากสกอร์แบบมั่นใจเป๊ะๆ มันมีไม่กี่วิธีหรอกเนาะ โอเค โห ไม่ได้วางอะไรเลย วันนี้เราจะเปิด <laughs> นี่ นี่ห้าดาวอยู่นี่ เปิด อ่า สกอร์ส้มห้าใบ อ่า หินมโนสองชุด แล้วก็ อีฟิต หนึ่งตัว แค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะ ใช้กี่ช่องวะ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่อง โอเค ลืมไปแล้วว่าทำวิธีอะไรดี อืม วิธีอะไรดีว่า ลืมไปแล้วอ่ะ ช่างเถอะ เอาเป็นแบบก่อนหน้านั้นเลยแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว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  หาก่อน หาก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ลืมหา ลืมคิดได้ไงเนี่ย กดอัดไปแล้ว เดี๋ยวนะ มีคนซิปมาบอกอยู่ ไหนวะ ไหนวะ อืม ไหนวะ อีโวห้าดาวแล้วเปิด อืม ตอนนี้เราพอปะวะ อีโวห้าดาวน่าจะพอแหละเนาะ เตรียมไว้ทำสำหรับหกซ้ำ แล้วเราจะทำตัวอะไรมั่งวะเนี่ย อืม ไอที่เตรียมไว้พอป่าวะ เออ จะเอาตัวอะไรขึ้นหกดาว ลืมไปแล้ว อ้า ไม่ได้เล่นนาน แค่เข้ามา login เอาเป็นว่าทำขึ้นห้าดาวก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้กิน ตัวนี้เลย ห้าดาวที่จะกิน นี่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 พวกนี้ โอเค อีโวห้าดาว แล้วค่อยเปิด นี่ ขี้เกียจรอมัน up skill เลือกตัวที่มันกินแล้วไม่ up skill แล้วกัน อีโวห้าดาว เปี้ยง ชื่ออะไรวะซิก แล้วก็เปิด เราจะเปิดสกอร์ส้มก่อน สกอร์ส้ม หินมโน แล้วค่อยเปิดอีฟิตเนาะ เอาละนะ ผ่าแม่งเลย อี ไม่ผ่า ผ่าเลย ผ่าเลย ผ่าให้มั่งเฮ้อ โอ๊ย เออ เอาไปอัพ อันนี้ พิษไฟ ผ่าดิ ไม่ผ่าอีกแล้ว ผ่าเลย ผ่าเลย หี ไม่ไม่ผ่ามั่งวะเนี่ย ผ่าเลย อ่า ไม่ผ่าเลยอ่ะ ไหน มโนมีตัวอะไรมั่ง ไม่เอาตัวนี้ มีแล้ว อืม ไม่เอาสามดาวหมดเลย ขอสี่ดาวมั่งเฮ้อะ ห้าดาวด้วยก็ดี ผ่าเลย เฮ้ย ไม่ผ่าวะ ผ่าเลย ผ่าเลย ขี้เชี่ย แม่ง โห ทำไมต้องได้ตัวนี้ด้วยเนี่ย อัพ skill เต็มหมดแล้ว สุดท้ายแล้วนะ ผ่าแม่งเลย เออ มันก็ผ่าอยู่แล้วเนาะ แม่ง <laughs> ตัวอะไรวะ ท่าอะไรวะ เย้ ทัดไวโคตรเท่อะ เย้ skill แรก อะไรวะ อ่านไม่เถอะ เมกา เมกา สักอย่าง <laughs> โจมตีด้วยพลังเวทมนต์ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องสองตา ติดพิษสองตานะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วการโจมตี โห สาย speed แล้วก็ skill ที่สอง Triple Crush ใช้เวทมนต์โจมตีศัตรูสามครั้ง แต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันสองตา อืม skill สาม skill ติดตัว อะไรวะ Ancient เหรอ Ancient Power อ่านไม่ออกอะช่างมันเถอะ <laughs> เพิ่มความเสียหายจากเอฟเฟกต์ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ถูกแล้วนี่หว่า เพิ่มความเสียหายจากเอฟเฟกต์ลดพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูเหม่อลอย สองตา ยกเว้นบอส หืม skill ติดตัวจะใช้ไม่ได้ ขณะที่มอน monster เหม่อลอย ก็คือ เอฟเฟกต์ลดพลังเหรอ อย่างนี้ ถ้าติดพิษ พิษมันลด อ่า อันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ถ้า ถ้าติดอันนี้มันก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นพิษลดทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ skill ผู้นำ เพิ่มต้านทาน ให้พรรคพวก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เย้โคตรเยอะอะ ฮิฮิในที่สุดก็มี ห้าดาวแล้ว เปิดได้เองเลยเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ <laughs> เย้ เห็นไหม มีห้าดาวแล้ว เปิดจากสกอร์เองกับมือโคตรเท่ว่ะ ครั้งแรก <laughs> ถ้าฟิลแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ถ้า awake แล้วเป็นไงวะ ดูไงวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ นี่ skill เปลี่ยนไหม เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมปะวะจำไม่ได้แล้ว น่าจะใช่มั้ง นี่ก็เหมือนเดิมนี่หว่า เหมือนเดิมอ่ะ แค่เพิ่มค่าสถานะเหรอ ถ้าถูกปลุกแล้วเพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ monster ที่เป็นร่างมูลเลยเซทาเรียน ชื่อเท่เนาะ เอ้ย เทซาเรียน นี่ อ่านผิด โอเค แค่นี้ละค่ะ พบกันคลิปหน้า ไม่รู้คลิปหน้าจะมาอีกเมื่อไหร่ ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ ติดอ่านนิยาย <laughs> โอเค แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ